สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงศักยภาพที่เชื่อมโยงอยู่บนลายนิ้วมือนิ้วนางด้านซ้ายค่ะในเล่มรายงานนะคะก็คือสัญลักษณ์ตัว L4 ค่ะ L4 นะคะเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการสัมผัสจากการฟังและการชื่นชมดนตรีค่ะสำหรับคนที่มีค่าศักยภาพด้านนี้สูงกว่าค่าประจำตัวนะคะจะเป็นกลุ่มคนที่มีการเข้าถึงอารมณ์และซาบซึ้งกับเสียงที่ไพเราะค่ะเช่นดนตรีคำชมนะคะค่อนข้างไวต่อท่วงทำนองที่มีจังหวะและโทนเสียงของดนตรีค่ะอาจแสดงออกด้วยการขยับร่างกายเวลาที่ได้ยินเสียงเพลงนะคะและรู้สึกผ่อนคลายเวลาที่ได้ฟังดนตรีด้วยค่ะกลุ่มนี้นะคะจะค่อนข้างชื่นชอบคำชมเป็นพิเศษค่ะรวมไปถึงคนที่พูดจาไพเราะน้ำเสียงมีจังหวะจากโคนนะคะจะไม่ค่อยชอบคนที่พูดจาโทนเสียงเรียบๆหรือว่าโทนเสียงเดียวค่ะสำหรับคนที่มีค่าศักยภาพด้านนี้น้อยกว่าค่าประจำตัวนะคะเวลาฟังเพลงเนี่ยอาจจะเลือกฟังตามความชอบหรือความสนใจของตัวเองแต่อาจจะไม่ได้เกิดอารมณ์ร่วมมากนะคะการพัฒนาศักยภาพด้านนี้นะคะก็คือการเรียนดนตรีค่ะหรือการเข้าไปร่วมเล่นกับในวงดนตรีนะคะ อาชีพที่รองรับกับศักยภาพด้านนี้นะคะอย่างเช่นนักดนตรีนักแต่งเพลงหรือ Sound Engineer ค่ะมีเทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับคนที่มีศักยภาพด้านนี้ดีๆนะคะเอามาช่วยในเรื่องของการเรียนได้ค่ะอย่างถ้าต้องการฝึกภาษานะคะลองฟังเพลงที่เป็นภาษาต่างประเทศไปเลยก็ช่วยฝึกได้นะคะหรือถ้าต้องการท่องจำอะไรบางอย่างเนี่ยลองท่องเป็นแบบคำคล้องจองนะคะก็จะช่วยให้เราจดจำได้ง่ายขึ้นค่ะสำหรับคนที่มีค่าศักยภาพด้านนี้ดีนะคะบางทีจะชอบอ่านหนังสือแล้วฟังเพลงค่ะอาจจะต้องระวังนิดนึงสำหรับคนที่มีศักยภาพด้าน R4 ที่ดีด้วยนะคะถ้าฟังเพลงที่ตัวเองร้องได้หรือฟังเพลงที่ตัวเองจับเนื้อร้องได้เนี่ยแทนที่จะมีสมาธิในการอ่านหนังสือนะคะอาจจะมีสมาธิกับการฟังเพลงไปเลยก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าจะต้องอ่านหนังสือแล้วฟังเพลงแนะนำว่าควรจะเป็นเพลงบรรเลงหรือเป็นเพลงที่เป็นภาษาอื่นที่เราฟังไม่รู้เรื่องก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะสำหรับคนที่ต้องการผ่อนคลายหรือปรับอารมณ์นะคะเราสามารถใช้ดนตรีเข้ามาช่วยได้ค่ะอย่างเช่นถ้าเราต้องการให้ตัวเองเนี่ยกระตือรือร้นขึ้นนะคะก็สามารถฟังเพลงที่สนุกสนานได้ค่ะดังนั้นนะคะการวิเคราะห์ลายนิ้วมือเนี่ยเลยทำให้เราเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ